ครับ ครับผม ครับ ซ้ายนี่อ่ะ โอเค สวัสดีครับคุณคณิษฐาคุณสุตาครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับผมครับ ทางด้าน ครับทางด้าน ASL เนี่ยฮะ ลักษณะการแกว่งของตลาดในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีแนวต้านตัวบนเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1,390 นะครับ ทาง ASL ยังมองว่าจุดต้านที่ระดับ 1,390 ยังคงต้องตามกันอยู่นะครับในขณะที่จุดรับเนี่ย 1370 เป็นจุดรับนะครับในขณะที่ตัวหุ้นนะฮะทาง ASL มองหุ้น GPSC นะฮะเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนนะครับแนวต้านระดับ 56 บาท 50 สตางค์ในแง่ของงานบูมเบิร์กเองเนี่ยให้ Intrinsic Value ไว้ที่ 56 บาท 50 นะครับในแง่เทคนิคก็ต้าน 56 บาท 50 ครับจุดรับ 51 บาทครับตัวต่อไปเป็น Global ครับ ในแง่ Global แล้วแนวต้านอยู่ที่ 17 บาท 30 จุดรับอยู่ที่ 16 บาท 30 ครับตัวต่อไปเป็นคาราบาวคาราบาวเนี่ยมีลักษณะของการ วกกลับนะครับในแง่ของตัวต้านเนี่ยอยู่ที่ระดับ 65 บาท จุดรับอยู่ 61 บาทครับตัวอีกตัวหนึ่งคือบางกอกเจมเป็นโรงพยาบาลนะครับเป็นลักษณะการ reverse กลับเข้ามาแนวต้านอยู่ 22 บาท 50 จุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณ 20 บาท ตัวสุดท้ายนั้นเป็นหุ้น CPAXT อยู่ในกลุ่มของ Commerce แมคโครเดิมนะครับจุดต้านอยู่ที่ประมาณ 34 บาทครับจุดรับ 30 บาท ช่วงนี้ตลาดจะเป็นลักษณะการแกว่งนะครับใน 3 วันนี้หาจุดรับมาฮะแล้วก็หุ้นในกลุ่มที่น่าลงทุนเป็นกลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่ม กลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่มของพาณิชย์นะครับลองติดตามดูครับกลุ่มพวกนี้คงได้รับในแง่ของการ เกี่ยวข้องกับการ สงกรานต์เดย์ใน 21 วันในบ้านเราครับผมครับ ค่ะ ครับ <laughs> ในแง่งบทางการเงินเนี่ยในกลุ่มอสังหาในไตรมาสที่ออกมาเนี่ยนะในงบปีเนี่ยยังไม่ดีเลยนะครับยังไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะเป็นตัวที่พอช่วยทำให้อสังหาริมทรัพย์มีความคึกคักได้นะครับแต่ก็คงไปไหนไม่ค่อยได้ไกลนะครับเพราะว่าตอนนี้ติดอยู่ที่ ตัว C consumption ในการบริโภคนะฮะช่วงนี้ผมคิดว่า โรงพยาบาลกับกลุ่มอสังกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรม กลุ่มสนามบินเครื่องบินน่าจะได้รับผลประโยชน์สำหรับการลงทุนมากกว่ากลุ่มอสังหาครับผมครับ ครับผม ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม